ทางออกทางไหนวะ
ขึ้นมาเลยพี่ดิ่งขึ้นมาหนูยังหาไม่เจอเลยพี่
มันให้อยู่แถวนี้ดิ
ไม่หนูหาไม่เจอจริง
มันมีถ้ำเยอะแยะเลยอะพี่ออกสำรวจถ้ำก่อนแล้วกัน
ๆก็ใช่ไงเอาสำรวจถ้ำไงมาเลยออกนอกเส้นทาง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองครับ ขอไฟไว้สักอันหนึ่งครับผมเพื่อขุดขึ้นครับ น้องกิ๊ปไม่ได้แคสกับพี่นะคิดถึงพี่ไหม
ไม่
มาทำไมอ่ะ
ก็ปกติก็ live stream ด้วยกันเกือบทุกวันอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม ถ้าห่างกันไปเป็นปีอะค่อยว่าไปอย่าง
อืม ฮอทดอกครับผมฮอทดอกครับฮอทดอก
เดี๋ยวเมีย ฮะ ทำไมอยากให้คิดถึงอ่ะ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นกินหมดแล้วเราไปฮอทดอกครับ
แม่ง
อื้อหือ
อยากเอาไปจับตูดแม่ง โหดร้ายที่สุดผู้ชายอะไรก็ไม่
อื้อหือ อร่อยอ่ะ
เป็นผู้ชายที่ไม่มีระเบียบเอาซะเลย ดูแม่ง
ต้องกินยั่วเลย
ก็อย่าให้ยั่วมั่งละกัน
จ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินให้ดูตั้งแต่ตี 5เลย ตื่นปะวะ
ตื่นอยู่
ไม่นอนด้วยจะบังคับ
เอ้าไฟผม
หมดแล้วดิ
อ่าถึงนะครับ มาแล้ว
เอ
โอเคครับ เอ้าฝนหยุดตกพอดีเลย
อืมปลาหลังฝนดีนะ เนี่ยทำไฟแบบเนี้ยเป็นไหม
ฮะ
มันยากนะเหรอฮะ
มันยังไง อืมอืม อ่า อืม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 
ตบ
อร่อย
ไปปักไฟไป
นอน
เอานี่ไป มาเอาไฟไปสิ
หืม
เอาไฟไป เนี่ยเอาไป
เดี๋ยวก่อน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 ก่อนพี่ยังทำธุระของพี่ไม่เสร็จเลย
ไปเข้าห้องน้ำไป
ไม่ใช่เข้าห้องน้ำ พี่ยังทำธุระกับแอปพลิคอนไม่เสร็จเลย
เรื่องงานระบายเบี่ยง
โอเคครับ อันนี้เป็นมันฝรั่งครับผม
ไม่บอกเขา
เสร็จแล้วก็เอพิคอนสีน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงิน
มีปูเยี่ยม
น้ำเงินพี่เวล40ละ ฮิตมอลลี่
ระวังตายแล้วกัน
สีน้ำเงิน น้ำเงิน
ไม่ไม่ไม่หมายถึงอะไรเดีย ลองแบบไปเดินเดินเดินแล้วหิวหรืออะไรตายแล้วมัน
น้ำเงิน โอเคเดี๋ยวผมคราฟก่อนนะ ถ้ามันจะอร่อยอย่างนี้นะ
ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้อ่ะ
<laughs>
หมดไลฟ์ว่ะแม่ง
โอ้ควิกบอลได้เยอะฮะ
อุ๊ย
โอ้ควิกบอลได้ฝ่าเยอะมากครับ
พี่ครับพี่ขุดดินให้หน่อย
แป๊บนึงครับอยู่ ควิกบอลโอ้โหได้ฝ่าเยอะมาก
มีเสียงด้วยอ่ะน่ารักจัง
เสียงอะไรเหรอ
มันจะมีเสียงตื้อตื้ออะไรเงี้ยตอนเปิดกล่อง ตื้อตื้อ
อ๋อ
มีพี่มีปะ
ไม่มี
ของหนูเออเออเฟี้ยวเฟี้ยวเหมือนโปเกมอนจริงๆอันนี้ เดี๋ยวสิเหล็กไปไหนวะ เหล็กไปไหนพี่เอาเหล็กมา
เหล็กอยู่ในกล่องแรกนี่มั้งเอ้า เฮกานิท้าสู้ครับผมมาจากไหนไม่รู้
อันนี้มันแท่งอลูมิเนียมไม่ใช่ละ
นี่ครับ โอ้โหเรามีฝาพร้อมที่จะใช้ในการทุบแล้วครับต่อไปเป็นเหล็กครับผม เอาเหล็กไปเผาครับ ลาวา
เอ๊ะไม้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 
เหล็ก โอเคเผา
แล้วโปเกมอนเซ็นเตอร์ล่ะ
ฮะ
พี่เจอเราไม่ใช่หรอ
อยู่แถวนู้นน่ะเจออยู่
โหดร้าย
หืม
จะเล่นกันเป็นเพื่อนยังไงไหนๆก็ไม่มีอะไรแล้ว
อ่า เมื่อกี้พี่มีลาวาด้วยอะ
ฮะ
ลาวา
อ่ะฮะ อย่าเล่นเชียวนะ โอเค พอแล้วมั้งปลูกเยอะไปเปล่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว รอเผาเหล็กลูกเดียวตอนนี้กินหมดแล้วอ่ะ
สมน้ำหน้า
ชิบหายละ
แล้วทำไมแอปพลิคอนมาขึ้นตรงนี้
หืม
ทำไมแอปพลิคอนมาขึ้นตรงนี้
ไม่รู้
พี่ปลูกเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคปักไปปักไฟเนาะ
อือหือไปปักไฟซะ
เหมือนปักตะไคร้อ่ะ
ก็พี่ยังติงอยู่ไง
อย่างเดียวกันเลย แต่ตอนนี้ต้องตัดไม้กันก่อนครับ โอ้แหลก อยู่ต้นใกล้ต้นเอพิคอนแล้วมันแหลกครับ
หนูไม่แหลกนะ
ไม่มี stick ด้วยเหรอ stick ไม่มีเลยครับ โอ้ได้ได้เอามือทุบนี่แหละครับ มือทุบกำลังดีเลย หินหยาบครับผมหินไม่สุภาพครับลืมไป ต้องเผา ต้องเผาหินหยาบด้วยครับมาทำสวิกครับ
บางทีเหมือนอลังการ บางทีเหมือนอลังการ
น้องกิฟ มีหินหยาบเยอะไหม
อยู่ในกล่องหมดแล้วไม่เยอะมั้งเพราะหนูไม่ได้ขุด
เนี่ยมีแค่นี้ นี่มีแค่นี้เอง
ก็เดินลงไปขุดตรงบันไดใกล้ๆก็ได้ ไม่ต้องไปขุดอะไรเยอะเลย
มีนิดเดียวฮะ โอเค นี่ทำไมมัน3-2กันวะ โอเคครับครับ ขวาน สำคัญมาก ปึ๊บ
สำคัญขนาดไหนหรอ
มาก
เพราะ
เพราะว่า
ขี้เกียจใช้มือทุบ
ขี้เกียจใช้มือมานานครับ
นั่นแหละประเด็น ก็คือสำคัญทุกอัน
ขี้โกยหัวเขียดนะครับผม
สำคัญทุกอันนั่นแหละเพราะพี่ขี้เกียจ
นะครับ ขี้โกยหัวเขียดนะครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย เด็กเขาเอาไปผวดเยอะแยะเลยอะ <laughs> สอนเด็กไม่ดีอะ
อืม
<laughs> สอนเด็กให้ผวดอะ
เด็กแม่งก็ผวนไปผวนมาแล้วพ่อแม่ก็ถามใครสอนพี่ค่ะ
ใครสอน Saiber ตุยละกูงานงอกแล้ว
เออ พี่ก็รับเวรรับกรรมไป แล้วพี่ Saiber บอกผมไม่ได้ทำฮะก็พี่พูดทุกคลิปเลย หลักฐานเต็ม
ไม่มีไม่เคยพูด
เลย
Saiber ไม่เคยพูดครับ
เลย
ผมไม่เคยเลย
เลย
ไม่เคย
โอ้พูดประจำได้ข่าวเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่ง
โอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียว
ใครเขาจะนั่งหัวนี้ล่ะ อ่ะเสร็จแล้วพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ปักไฟ โอ้โหแหลกครับ <laughs>
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย ตกใจนึกว่าอะไร ปักสองด้านก็พอแล้วมั้งจะไปปักอะไรสี่ด้านนะ
พี่ปักด้านเดียว
หมดแล้ว ยังไงเนี่ย
พี่ปักด้านเดียว
โอ้เดี๋ยวก็เดินมาอีกข้างนึง
พี่นี่เมตาพอดเลยอะ
อือหือ อย่างนี้สวยกว่าไหม ห่างสองกว้างกว้างสาม เป็นระเบียบไปเยอะ
ไม่ใครเดินผ่านมา เออเป็นระเบียบมากเลยอ่ะ
เป็นการทำง่าย
ปักครับผมปักตะวันที่เคยส่องฟ้า ปักเอามาปักไว้ในใจ
ๆเย่
ปักพลัง
อย่างน้อยมาครั้งนี้เราก็ไม่ไร้ประโยชน์นะคะอย่างน้อยมาขุดอะไรได้อะไรบ้าง
ครับ
ไม่เหมือนคลิปก่อน
ฮะ
ไม่เหมือนในตอนก่อนๆไงเวอร์ชัน1.7อ่ะ มา
ทำไมอ่ะ
มาทำไมก็ไม่รู้
เอาก็คราวก่อนพี่ทำอะไรไม่หมดแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่คราวนี้เป็นแบบหนูมาช่วยบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกดี
รู้สึกดีฟินเลยใช่ไหม
ฟินฟิน บ้าเหรอ
ตืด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 
โอเค
ตืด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 
ตอนแรกก็จะเอามานะ
ฮะ
ตอนแรกก็จะเอามา
เอาอะไรเหรอ
ไอ ไอ resource pack มาริโออะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นบล็อกไงหนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ตืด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  ตืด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 
ไม่แก้ ไม่แก้ให้หน่อยเหรอ
ฮะ
ช่างมันช่างมันลืมลืมมัน
มาริโออะไร
ไม่ไม่
เฮ้ยเมื่อกี้เป็นมุกเหรอวะเฮ้ยผมขอกดเอฟเฟกต์แป๊บนึงได้ไหม
ทั้งยังไม่ต้องกดแล้วไม่ต้อง อายเขาไม่พูดแล้วเลิกเลิก
<laughs> อะไรอ่ะเมื่อกี้มุกใช่ไหม มุกเล่นมุกก็ต้องกดเอฟเฟกต์ดิ
ไม่ต้อง ก็มันไม่ทันแล้วพี่ถ้าเกิดกดช้ามันแป๊กอ่ะ
อ๋อเหรอ เอาไม่กดก็ไม่กดนะครับไม่กดก็ได้
ไม่กดเลยรู้สึกอย่างที่เสียงเบา
เรียบร้อยโอ้โหกิฟทำให้สวยมากครับ
เย่อย่างน้อยเป็นระเบียบไม่รกตา โอ้เสียงตื้อตื้อ
ตืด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  เดี๋ยวดูเหล็กครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีนะเอฟ เมื่อกี้
อืม
ไม่มี
ไม่มีอะไร
หินหยาบ
จะว่าไปทำไมเหล็กมันเอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไมเหล็กมันเผานานจังอะ
ไปหาหินหยาบก่อน
พี่ทำไมเหล็กมันเผานานจัง
เอาเสร็จแล้ว แต่ไฟมันอยู่นานไง
เนี่ยนะ ไม่ทำไมหนูไม่เห็นเหล็กมันเผาเสร็จเลยเนี่ยแร่เหล็กเนี่ย
พี่เก็บอยู่เนี่ย
ไม่รู้ ตกใจไหม
ต้องไปหา ไม่ต้องไปหาหินหยาบมาเพิ่ม
ก็อยู่ข้างล่างเนี่ยพี่ลงไปแค่ไม่กี่ชั้นป่ะ
โอเคครับ
อืม
ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊ก เรามาครับเขาเรียกว่า <coughs> อันนี้กันก่อนครับผม ฝาเหล็กครับ เสร็จแล้วครับที่ตีเหล็กก่อนครับ นี่ครับผมทางตีบอลเสร็จแล้วเรามาครับฝาเหล็กกันต่อนี่ครับ ครับฝาเหล็กต่อเลยครับ อ๋อเพียบเพียบเอ้ยเอ้ย
เป็นไรเปล่า
ติดอะไรอะ แอปพิคอน
เลือด อ๋อแอป
ติดแอปพิคอน
ติดแอปพลิคอนถึงกับทำให้คนแบบกระตุกกันได้เลยนะ
น้องคลิป
ค่ะ
ที่ตีบอล
พี่ตีไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูไปตีให้อีกทีนึง
ไม่เดี๋ยวพี่ไปหานี่มาก่อน ลาวาครับ
ก็อยู่ข้างล่างเอง
เดี๋ยวไปตักลาวามาเพิ่มอีกสัก6ถังแล้วก็ไปหา
เยอะไว้เปล่าลาวาถังหนึ่งมันได้ตั้งพันอันเลยนะ
ไม่ได้ประมาณสัก80 อันครับเผาได้ประมาณ80 อัน
เห็นเขาบอก1,000ไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึง
เหรอ
80พี่เผามากี่ถังแล้วเนี่ย
ไม่รู้
พี่ตักมาจน ลาวาบ่อนั้นจะหมดแล้วอ่ะ โอ้
ตักเยอะไป
เนี่ยลาวาทั้งบ่อเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
มันมีอีกอ่ะเพราะหนูไปเจอมาเยอะเลย
โอ้ไม่เป็นไรครับแค่บ่อนี้นี่ถ้าหมดนี่ก็โอ้โหบุญโตแล้วครับ
อย่านอนใหม่ได้ไหมเตียงอ่ะ
จะ save เหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พอขึ้นข้างบนแล้วมันจะแหลกนิดหน่อยครับ
หนูไม่แหลกเลยนะ
พี่แหลกมากเลยอะ
นะ save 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 เดี๋ยวสร้างบ้านกันนะฮะ ไหนบอกว่าจะเอามอนอาหารมาลงไม่ใช่เหรอ
มาคนละเวอร์ชันกันครับ
มันไม่ เดี๋ยวดูก่อนมันน่าจะมีอะไร1.8นะ
โอเค
เดี๋ยวดูก่อนนะมึง
Kitchen ใช่ไหม
อืม
Kitchen mod นะครับ
น่าจะใช่
จะมาคราฟอาหารที่นี่เลยเหรอ
ถ้ามีมันต้องมี craft guide อ่ะ เพราะว่ามันเยอะมากบอกเลย ไม่เอาหรอกแหลก บอกเลยแหลกแค่นี้ยังแหลก
แค่นี้ยังแหลกเลยเนี่ย
ตอนนี้อัดมา56 นาทีแล้วแล้วจะนอนไหมเนี่ย
อาจ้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 า
โหดร้ายที่สุด
โอเค เดี๋ยวพี่ไปหาหินมาแป๊บหนึ่งนะ ขอเป็นหินอย่างเดียวเลยครับ ขุดตรงนี้เลย
ทำไมเหมือนเราบั๊กเลยอ่ะขอเข้าออกใหม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
มันบั๊กอ่ะพอแบบมองไม่เห็นของที่เผาอยู่อ่ะ หรือมันค้าง
บอกแล้วต้องใช้ default ดีสุดแล้ว
เกี่ยวอะไรล่ะ
มันไม่สวยใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้อุ้ย
แต่พี่รู้สึกว่าชินตาแล้วนะครับผม
บางทีก็เห็นบางอย่างที่มันค้างอยู่ช่างมัน เดี๋ยวคิด เสียงอะไรวะ เรา
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมต้องการ <laughs> อะไรวะ โอ้โห นี่ครับผมต้องการหินหยาบครับ หินหยาบไม่พอ
เป็นครั้งแรกเลยเหรอไม่เชื่อว่าเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกที่เรา
อย่าแล้วลงไปลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้พบกัน เผื่อได้เหล็กด้วยไง
อืม
โอเคครับ อันนี้ต่อเลยครับ
ขอถางป่าเลยแล้ว
เราต้องเผื่อเอาเหล็ก เอา แร่อื่นด้วย เผื่อเจอเพชรด้วยไง
อ๋อราคากลับอ่ะ
เผื่อด้วยครับ
ไม่ราคากลับอ่ะ
ขากลับมาทางเดิมดิ พี่ขุดตรงไง
อ๋อนึกว่าแบบ เดี๋ยวเจอทำพี่ก็แวะใช่หนูไหม
แล้วก็เจอลาวา หินออกซิได หินซับซิได
เบเลพอส
เบลเฟลกอร์ครับผม
ทานเตียว
ไป ขุดดิ่งครับผม ตรงไปเลย ยาวไป เราต้องการหินหยาบ ไอ้แร่นี้ไม่มีประโยชน์ว่ะ เอามาคราฟเป็นสวิตช์ก็ไม่ได้ครับ
ได้แล้วเหรอ ได้อะไรอ่ะ
เนี่ย หินออกซิไดซ์เนี่ย
เนี่ย ก็มันประดับไม่ใช่เหรอ
หิน
เขาบอกมาประดับอ่ะมันเอาไปเผาได้ปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเผา ลองกิฟเราเผาดิ
เผาเองดิ
ได้
เห็นเขาบอก
โอ้เจอเหล็กด้วยครับ
เห็นเขาบอกทำอยู่มันสวยอะไรทุกอย่างหินอะไรทุกอย่างเนี่ยแหละเขาบอกว่าไปเผาหรือไปคาบอะไรทุกอย่างมันสวย
ครับเป็นอันนั้นไง เป็น กระได
บันได
กระได
อะไรอะไรวะ
เคยยินไหมตกกระไดพลอยโจนี่เคยยินไหม
ไม่เคย
นั่นแหละครับ
อะไร จะเล่นอะไรแล้วถ้าเกิดหนูแบบไม่รู้นี่คือหน้าแตกใช่ไหม
ไม่ได้เล่นอะไรทั้งอย่าง
อาจจะเล่นแต่พี่แกล้งเนียนเว้ย
ไม่ได้เล่นเลย ไม่เคย เอฟเฟกต์แป๊บ พอดี เอฟเฟกต์ไม่ออกนะครับผม ย้ายที่อยู่ไฟล์ที่หน่อย
ทำ
เอาที่ขุดมาอันเดียวด้วยอะ <laughs> งานงอกครับ
ก็ดีใจ